สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะมาแนะนำสายพันธุ์อินทผลัม อันนี้สายพันธุ์สีแดงนะคะ สายพันธุ์ทานผลสด อันนี้จะเป็นพันธุ์บาฮีแดงนะคะ สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์บาฮีแดง รสชาติก็อร่อยนะคะ รสชาติอร่อยดี ไม่ไม่ติดฝาด จะมาต่อมานี่จะเป็นอ่าอันนี้พันธุ์นี้ชื่อโคไนซี่นะ โคไนซี่ เขาบอกออกลูกทั้งปีนะพันธุ์นี้ โคไนซี่ เดี๋ยวจะชิมให้ดู ชิมโคไนซี่ให้ดู โคไนซี่ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะโคไนซี่ ถ้าลูกประมาณนี้ก็จะจะออกติดฝาดนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ไม่มีเสี้ยน ประมาณนี้ก็จะมีรสฝาดนิดหน่อย เคี้ยวไปแล้วก็หวาน โคไนซี่ อันนี้ออกลูกทั้งปี มันสีแดง แต่จะหวานแต่ติดฝาดนิดหน่อย เดี๋ยวจะมาชิมลูกที่มันสุกมากๆ มันจะเป็นยังไง อันนี้คือโคเนซี่ที่สุกมากๆ อืม ถ้ากินประมาณนี้จะไม่ไม่ไม่ติดฝาดเลย สุกแบบนี้เลย จะไม่จะไม่ติดฝาดนะคะ เนี่ย เปลือกก็จะออกสีดำแล้ว จะไม่ติดฝาดแล้วต่อมาจะมาชิมบาฮีแดง อันนี้คือสายพันธุ์บาฮีแดง อันนี้จะในเมืองไทยจะยังไม่ค่อยมี ยังมีไม่ไม่มากนะคะ ลูกเขาขาดน้ำเขาบอกมันขาดน้ำมันก็เลยลูกเล็ก รสชาติจะเป็นยังไง แต่จริงๆแล้วเขาลูกใหญ่กว่านี้นะคะ แต่นี่มันไม่ได้น้ำก็ยังดีที่มันมีลูกให้ ต้องการสายพันธุ์มาเพาะนะคะ รู้ไหมคะโลเท่าไหร่อันเนี้ย อันนี้โลละสามพันบาท เนี่ย ซื้อมา ซื้อมาเพื่อต้องการสายพันธุ์มาเพาะ เขาบอกถ้าถ้าได้น้ำมันจะลูกใหญ่กว่านี้ ขาดน้ำ เดี๋ยวจะชิม อืม รสชาติอร่อย รสชาติอร่อย ไม่มีฝาด กรอบ กรอบ กรอบหวาน อันนี้เป็นบาฮีนะคะ ชิมให้ดูแล้ว อันนี้ก็เป็นอเมดดาฮัน อเมด โคไนซี่ บาฮีเหลือง อันนี้บาฮีเหลือง อันนี้เป็นบาฮีแดง อืม เท่าที่ชิมมา อันนี้เป็นคาราสก็ชิมให้ดูแล้ว เท่าที่ชิมมา สำหรับโดยส่วนตัวแล้ว ชอบพันธุ์ไหนมากที่สุด ชอบพันธุ์ไหนมากที่สุด ระหว่างสี่พันธุ์นี้ เราจะชิมอเมด อเมดดาฮาน อเมดรสชาติ อเมดดาฮานรสชาติเขาจะหวานฉ่ำนะคะ หวานฉ่ำ แต่เขามีเสี้ยนนะ เขามีเสี้ยนนิดหน่อย แต่ว่าหวานฉ่ำ อร่อยเยี่ยม ก็อร่อยทุกสายพันธุ์ แต่ว่า มันจะมีข้อแตกต่าง นะคะ อเมดก็อร่อย บาฮีก็อร่อยหวานชุ่มคอ หวานชุ่มคอ นี่ก็อร่อย ไม่มีเสี้ยน บาฮีแดงก็อร่อย อร่อยทุกสายพันธุ์นะคะ แต่อันนี้คาราสก็จะติดฝาดหน่อย บาฮีถ้าเขาไม่สุกมากเขาก็จะติดฝาดนิดหน่อย แต่ถ้าเขาสุกเขาจะหวานชื่นใจกินแล้วหวานชุ่มคอ เนี่ยติดฝาดนิดหน่อยหวานชุ่มคอ อันนี้หวานฉ่ำ อืม ก็ไม่ไม่รู้จะอธิบายยังไง ต้องให้มาลองชิมกันเอาเอง นี่ต้นพันธุ์จำหน่ายนะคะ ปีหน้า อีก สี่ห้า เดือนข้างหน้านะคะ จะเพาะไว้ให้หมดเลยนี้ มีทุกสายพันธุ์ที่เขากำลังฮิตฮิต อยากทราบไหมคะว่า กิโลเท่าไหร่อันนี้ อันนี้บาฮีนี่ละสามพัน บาฮีแดงสามพัน อันนี้ ห้าร้อย อันนี้ แปดร้อยห้าสิบ อันนี้ โลละพัน โอเค อันนี้ตอนนี้ก็มีทุกสายพันธุ์ที่เขากำลังฮิตนะคะ เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงจะ มาอัปเดตให้ทราบข้อมูลเรื่อยๆนะคะ ไอ้พันธุ์นี้ถ้าเขา ถ้าเขาได้น้ำเขาก็จะอ้วนนะ พอดีเขาไม่ได้น้ำ เขาแล้ง เขาแล้งเขาก็เลยนี่แต่รสชาติดีอยู่ บาฮีแดงรสชาติ อร่อยอยู่ บาฮี บาฮีแดง บาฮีเหลือง เนี่ย โคเนซี่ออกลูกทั้งปี เนี่ยโคเนซี่จะเป็นสีนี้ คล้ายๆ คล้ายๆบาฮีนะสีแต่ไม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 ่นี่ บาฮีก็จะอีกทรงหนึ่งรูปทรงหนึ่ง นะคะ โอเค อันนี้เมดดาฮาน อันนี้คาราส คนที่ไม่ค่อยทราบข้อมูลก็วันนี้ก็มา เอาข้อมูลดีๆนะคะ มา มา มาโชว์ให้ดู มาแนะนำ ว่าเขาขายกันยังไง ปลูกแล้วจะขายยังไง ไปยังไง มายังไง เท่าที่ปลูกไม่นานประมาณห้าปีก็ผลตอบรับก็โอเคนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ที่นี่จะเน้นสายพันธุ์ที่ที่ตลาดนิยมต้องการการตลาดนะคะ สายพันธุ์ทานผลสด นะคะ เพื่อเราจะได้ให้เกษตรกร ที่ต้องการปลูกได้ มาซื้อต้นพันธุ์ไปปลูกนะคะ ราคาก็เป็นกันเองนะคะ ไม่ อยากให้เกษตรกรบ้านเราได้จับต้องถึงจะไม่สูงมากนะคะ เป็นสายพันธุ์เพาะเมล็ดทั้งหมดนะคะ ที่เป็นเอ่อเนี่ย นะคะ อยากให้เกษตรกรมาปลูกสักไร่สองไร่ คนละไร่สองไร่ ต่อไปศรีสะเกษก็จะเป็น สวนอินทผลัมทั่วไปหมด ในถนนหนทางก็มีแต่อินทผลัม นะคะ มาปลูกกัน คนละไร่สองไร่นะคะ ทดลองดู เผื่อจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ สามารถช่วยเกษตรกรได้อีกทางหนึ่งนะคะ บางทีแดงนี่รสชาติอร่อย อืม รสชาติเขาอร่อยมาก สมกับที่ราคาสามพันละ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยมีนะคะ มันไม่ค่อยมี มันก็เลยแพง ถ้ามันมีเกลือแล้วมันก็จะถูก อืม รสชาติเขาเนื้อเขาโอเคนะ อร่อย อืม แซ่บ โอเค วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ